สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทาง ลาวสตาร์นะคะทุกคนค่ะวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกคน วันอาทิตย์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้าท่านไม่ชอบรอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่สามสิบเอ็ดก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่สามสิบเอ็ดจะให้เด่นเจ็ดและหกนะคะทุกคนมาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกศูนย์มาคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันทุกคนมาเบิ้ลเจ็ดเจ็ด นะคะใจไม่ได้จับให้ตรงนี้ให้เนาะพี่น้องอยู่ตรงนี้เราเจ็ดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเด่นเจ็ดมาสองเด้งทุกคนหกมานะคะเป็นมาสามเด้งทุกคนใจจับคู่หลุดหกศูนย์ศูนย์หก ใจบ่ได้จับให้นะคะทุกคนออกปองขาดพี่น้อง สายวิ่งสายรูดน่าจะได้กันอยู่นะคะทุกคนเจ็ดกับหกนะคะเลือกตัวไหนก็ได้เนาะทุกคน เลขเด่นประจำวันมาเลขเจ็ดสองเด้งนะคะไปต่อลุ้นต่อวันที่หนึ่งขอให้ เอฟ ซี โชคดีเหมือนเดิมถ้าสมมติว่าท่านชอบนะคะทุกท่าน วันที่หนึ่งวันอาทิตย์จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้ใจได้เด่นมาได้แปดได้เจ็ดนะคะทุกคนค่ะ เอฟ ซี ขาสำหรับผู้ที่ใจจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้อง มีเขาไม่หลุดทุกเมื่อบ่มักบ่ชอบให้ เอฟ ซี จับคู่ใหม่ได้ทันทีถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ชอบตัวเด่นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะทุกคนวันที่มาดูคู่ความน่าจะเป็นทุกคนแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหกหกแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดเก้าเก้าแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะก็อยู่ที่แปดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะค่ะทุกคนค่ะ คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่เนาะพี่น้องจะมักแปดเก้าเก้าแปดพี่น้องมักตามใจใดบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องผ่านค่ะ ทีนี้ เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่หนึ่งกับหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งกับเลขหกนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะทุกคนค่ะทีนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันว่าท่านจะชอบหรือไม่ถ้าท่านชอบค่อยตามนะคะแปดกับเจ็ดเด่นแยกเด่นประจำวันหนึ่งและหกเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหกหกแปดจับให้ทั้งสองคู่ เจ็ดค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะทุกคนเมื่อใดตัวเลขน้อยเจก็ได้จับให้ครบเมื่อใดตัวเลขหลายก็ไม่ได้จับให้ครบนะคะส่วนแปดศูนย์ศูนย์แปดแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้นะคะทุกคนค่ะประมาณนี้เนาะค่ะทุกคนสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกท่านค่ะ อ่าค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์เนาะค่ะวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอาทิตย์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ